ส่งงานนะครับ Pajero สปอร์ต 2015 ถึง 2018 นะครับ ขอบคุณเด็ดพี่นะครับ ที่ไว้วางใจ CK การช่างอยุธยานะครับ ลูกค้าสายตรงนะครับ มาจากระยองนะครับระยะทางไม่ใช่อุปสรรคสำหรับความหล่อนะครับ เด็ดพี่มารังสรรค์แต่งเติมเสริมหล่อนะครับ งานภายนอกภายในนะครับ by CK การช่างอยุธยานะครับ ชิ้นส่วนกระจังนะครับ CK การช่างอยุธยามีของพร้อมติดตั้งเลยนะครับ กระจังแท้นะครับ เคลือบเคฟล่าสีเดิม สีดำเงานะครับ อยู่ที่ลูกค้านะครับ ต้องการสเต็ปไหนนะครับ CK การช่างยินดีให้บริการนะครับ ยินดี รังสรรค์แต่งเติมเสริมหล่อให้นะครับ ออกแบบดีไซน์มาได้เลยนะครับ CK การช่างอยุธยานะครับ มีของแท้เคลือบเคฟล่าพร้อมติดตั้งรอไม่ต้องรอนานนะครับ ติดตั้งใช้เวลาไม่นานเมียไม่โทรตามก็ได้กลับบ้านแล้วนะครับ ถอดประกอบติดตั้งให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ ชิ้นส่วนงานพันภายในนะครับ รับประกันตลอดใช้งานนะครับ เข้ามาสัมผัสดูได้นะครับว่า ร้านนี้นะครับทำไมถึงกล้าการันตีรับประกันตลอดใช้งานนะครับ มีดีอะไรนะครับ ต้นทุนเท่าไหร่ไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้นะครับ process การทำขั้นตอนการทำนะครับ เหนือกว่าระบบโรงงาน 2-3 ขั้นตอนนะครับ ชิ้นส่วนกระจังตัวนี้นะครับ เหนือกว่าระบบโรงงานนะครับ อย่างที่บอกนะครับ เพิ่มเติมเสริมความเงานะครับ เงาวุ้งวิ่งนะครับ ของเดิมนะครับ โรงงานก็เป็น ในส่วนของงานสีนะครับ ใช้ไปก็สักระยะก็จะเริ่มลอกเริ่มร่องนะเป็นจุดนะครับ ด่างนะครับ หมองถลอกนะครับ ลอกนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตามที่เจอนะครับ CK การช่างรังสรรค์แต่งเติมเสริมหล่อให้นะครับ ชิ้นส่วน ตัวกระจังนะครับ ตัวนี้เหมือนสีเดิมเลยนะครับ เพิ่มเติมคือความเงานะครับ เหมือนสีตัวรถนะครับ เงาวุ้งวิ่งนะครับ ต้นทุนเท่าไหร่ไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้อย่างที่บอกนะครับ โรงงานสีสเต็ปหนึ่งนะครับ CK การช่าง รังสรรค์ เพิ่มเติมเสริมความหล่อยิ่งยิ่งขึ้นนะครับ สีเดิมนะครับ แต่เงากว่าเดิมนะครับหล่อกว่าเดิมนะครับ เด็ดพี่จัดอะไรไปบ้างนะครับ เดี๋ยวพาไปชมนะครับ ชิ้นส่วนงานภายในนะครับ แผงประตูทั้ง 4 บานนะครับ สเต็ปนี้นะครับ แผงประตูทั้ง 4 บานนะครับ เก็บเฉพาะสีบอลเงินนะครับ สีบอลเงินนะครับ ในส่วนของแผงประตูนะครับ 4 บานนะครับ 2,400 บาทนะครับถอดประกอบติดตั้งให้ฟรีนะครับ ถ้าจะคุ้มกว่านะครับ ต้องสเต็ปนี้นะครับ จะมีอยู่ 3 ชิ้นนะครับ ทั้งบานหน้าบานหลังนะครับ แผงประตู 3,600 บาทนะครับ งานภายในลักษณะนี้นะครับ CK การช่างอยุธยานะครับรับประกันตลอดใช้งานนะครับที่อื่นยังไงไม่ว่านะครับ CK การช่างดูแลลูกค้าตลอดใช้งานนะครับนี่นะครับ ก็จะมีชุดนี้นะครับของเดิมนะครับ ก็จะมีศูนย์ในส่วนของสีบอลเงินนะครับแล้วก็ ครอบสวิตช์นะครับดาบสมุไรนะครับ ครอบแอร์ตัวนี้นะครับ300 บาทนะครับ CK การช่างก็จะเป็นลาย ของทางร้านโดยตรงนะครับ ตัวนี้เป็นตัวครอบชิ้นเดียวนะครับที่ไม่ลงของแท้นะครับลูกค้า request เข้ามาเยอะนะครับที่ไม่ลงของแท้เพราะว่าต้องถอดทั้งคอนโซลนะครับ ไม่รับถอดนะครับถอดมาให้ก็ชิ้นละ50 บาทนะครับ รับทำนะครับ แผงประตูนะครับ step นี้นะครับอย่างที่บอกนะครับชุดแผงประตู 3,600 บาทนะครับถอดประกอบติดตั้งให้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับติดตั้งใช้เวลาไม่นานเมียไม่โทรตามก็ได้กลับบ้านแล้วนะครับ3ชิ้นนะครับที่ชี้ให้ดูนะครับนี่นะครับ1นะครับ2นะครับนี่นะครับ1นะครับ2นะครับ3ชิ้นนี้นะครับนี่นะครับ ที่บอกชุด 3,600 บาทนะครับรับประกันตลอดใช้งานนะครับ by CK การช่างนะครับ อย่างที่บอกนะครับต้นทุนเท่าไหร่ไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้นะครับ ชุดที่ทำนะครับที่ยังเหลือๆอยู่นะครับก็มีอีกเยอะนะครับ ชุดแอร์นะครับ300นะครับ ครอบเก๊ฝั่งแม่บ้านก็300 บาทนะครับ ดูรายละเอียดนะครับชุดเกียร์นะครับ 2,300 บาทนะครับชุดนี้ทั้งชุดนะครับรวมหัวเกียร์นะครับ หลายคนสอบถามมาว่าตรงไหนทำอะไรได้บ้างนะครับ ปุ่ม control พวงมาลัยนะครับ500 บาทนะครับ ถอดประกอบติดตั้งให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ CK การช่างอยุธยานะครับดูเพลินๆนะครับ เข้ามาสัมผัสดูนะครับทำไมถึงกล้าการันตีและประกันตลอดใช้งานนะครับ ที่อื่นยังไง แล้วแต่นะครับ เป็นงาน water transfer นะครับ งานที่ได้รับความนิยมสูงสุดในธุรกิจยานยนต์ทุกค่ายเมืองไทยนะครับ หลายๆค่ายนะครับ ต้องตัวนี้นะครับงานผ้า งาน pure นะครับระบบโรงงานเขาไม่ทำนะครับปัญหาเยอะนะครับ ตากแดดตากฝนไม่ได้นะครับทำได้รอบเดียวนะครับ water transfer ลักษณะนี้นะครับทำได้เป็นร้อยรอบนะครับเบื่อลายนี้ทำลายใหม่ได้นะครับชิ้นส่วน part ไม่เสียนะครับ เป็นงาน เพิ่มการยึดเกาะพื้นผิวนะครับ เกาะป้องกันนะครับ ป้องกันพลาสติกป้องกัน เสียดสีนะครับ ยืดอายุการใช้งานยิ่งยิ่งขึ้นนะครับที่สำคัญนะครับ หล่อกว่าเดิมสวยกว่าเดิมนะครับทำความสะอาดง่ายดูแลง่ายนะครับ นี่นะครับ step นี้นะครับ CK การช่างเราไม่ขายอาชีพด้วยความมักง่ายนะครับ ชุดคันนี้นะครับ ทั้งหมดนะครับจบที่ 7,000 บาทนะครับ สเต็ปนี้นะครับ ชิ้นส่วนของคันนี้นะครับ งานภายในนะครับ ไม่รวมในส่วนของตัวกระจังนะครับ ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ